ครับเจริญทองพิทยาอยู่หน้าพอใหญ่พามน้ำโตนโซครับมื้อนี้ เพิ่นพามาสิว่าเพิ่น ตัวมาบ่จักละ กินก้อยปลาเพิ่นว่า เฮ้ยใส่นอกพ่อพามโอ้ คุณอยู่ฟังคุณครับสวัสดีพ่อ เป็นหยังอยู่นี่
โอ้ยวานปลาเป็นก้อยเนาะ
โอ้วันปลาไปก้อยครับโอ้ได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 ้ ปึ้งปึ้งปึ้ง
ลูกบาทสองบาทกับพวกกินหรอกว่าเอาหลาย
ตึกแหก้อยเที่ยงเพิ่นว่า ตัวละสองโลสามโลก็มีเพิ่นว่า นั่นฝีมืออะไรเปิดหมุนลองกล้องปานเหรียญบาทไหม <laughs> ฝีมือการวานแหเพิ่นนี่
เออบ้านแหนี่ก็ปานเด็กศูนย์
<laughs> หมุนงามไรอยู่ดี อยู่หน้าพ่อพามครับทุ่งนาหนองแวงแม่นบ่พ่อ
ครับครับทุ่งนาน้องแวง
อยู่หน้าหนองแวง โอ้สาเพิ่นสีน้ำสีมรกตครับ
ครับ
น้ำสะอาดครับ
น้ำเล่
น้ำแร่ <laughs> ต้องใส่เวลา
แหขาดแหขาดแน่
อืม
ตีมันแน่
<laughs>
ตีแต่แหขาดอยู่
เนี่ยพอแล้วครับ พอแล้วบ่พ่อพอแล้วบ่
แน่ไปแล้ว
เอาเอา โอ้ ใส่กำลังงามครับใส่กำลังงามอืม
เอา
ไป เปิ๊บพูน อืม
หมวดเจ็บเรื่องโคกจนขี้ขานในระยะนี้จังว่ามันวิ่งขึ้นเรื่อยหลายก็ได้เอาอดเอาแน่หามจังน้อยก็เศร้าหรอก
<laughs> โอ้ เออ
เออข้านย่างไปเอามันยังไงล่ะ
ปลาหลายปลาหลาย สานี่มุมแรงนะพี่น้อง
ครับ
มุมแรงตลอดมีน้ำตลอดครับ อืม
มันมีอยู่ ลงหลายปีแล้วมันทำมีอยู่มันทำบ่
ครับตอนนี้คนก็บางคนก็วานเขากันครับบางคนก็บ่ทันได้วานก็มี บรรยากาศรอบๆทุ่งนาหนองแวง ลมเย็นๆคือจังยามไถนาหุดบ้านเฮาสมัยตะกี้นะครับ อ่ะดูผลงานพอภาพต่อไปสักคราว
เอ้า
นั่นได้อีกแล้วโอ้ปลาคอตัวนี้โอ้ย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 ออกซื่อแล้วบัดนี้โอ้ย
จะเอาสองพอ
ปลาหลุดมือครับปลาหลุดมือ โอ
โอ้ย้ ยานมันตายนี่ละ
อืม บ่ย่านพ่อพามาปลาหลายว่าซั่น ทำนี่ปล่อยถิ่ม
ว่ามันตัวหน่อยก็เลยปล่อยสิหรอกจะเอาเถอะมันเอาไว้ไปทำพันธุ์ครับ
<laughs> โชว์เลย
เอาตัวใหม่
ลงไม่นะวะ
โอ้ย หักเว้ย
ใส่หัวแกงกับพันลง
อมเลยเว้ย
โอ้ มันเห็ดหลายเทื่อแล้วน้อง
อืม
ลอยออกมันเทื่อก็เอาออกมาจากหัว
อ่ะฟังหน่อยเพิ่นก็กำลังสางแหอยู่
ล่องขามันเบิ่งปุ๊ดไปคือกัน
อ่านี่เพิ่นสิหว่านใหม่
อืม
อ่าแน่นอน
เดือนหน้าผม
เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเพิ่น
เออ มันสิมีอีกเดือนหน้าผมยังสิได้
ลุงเพิ่นมาจากโขงเจียมครับเพิ่นมาเล่นน้ำกับแฟนเพิ่น
มีฝน
เดี๋ยวลูกหน่อยไป
เอ้อได้หลายปานใดอยู่ในของนี่บ่
มันท่านได้ถอนบ่มันกำปลาบ่จริง
หัวคือบ่มี ใส่ผลงานให้อยู่ไสมาเบิ่งกันน่ะ
งานอยู่นี่นะ
โอ้สั่นหลาย
ไปก็
โอ้หลายหลายหลายเติบอยู่
ตัวพัฒนาหมาย
หลายเติบอยู่ปลานิล ปลาธรรมชาติครับเลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ได้ใส่หัวอาหารมันก็เลยใส่ประมาณนี้
แก่แล้วแก่
อืม
อย่างเงี้ยวัน
อันนั้นมือสังหารมา
เฮ้ยหน่อยอะไรหน่อยเฮ้ยตัวใหญ่กว่าเนี่ย
อืม
มือสังหารมาแต่ของเจียม
หนังไฟเรียบร้อยแล้ว <laughs> มือสังหารมาผ่านปลามาจากโขงเจียมครับ
เออ
เสี้ยนปลาแม่น้ำโขงมาเจอน้ำบ่เป็นจังได
มาเจอน้ำวน
อ่าพ่อพามกำลังลุยต่อ
สั่งแหฝรั่งอะนะ แหยังสิเขา
โอ้เห็นเลยไหม
บรรยากาศรอบๆครับทุ่งไร่ทุ่งนา สุดลูกหูลูกตาพุ่นแล้วครับ
เอาอันนี้เลยบัน อันนี้เลยบัน นอนลงอย่าดื้อเบิ้งตี ตีดื้อนางนอนลง นอนลง นอนลง นอนลงอย่าดื้อ
อ่าเอาไหม ครับขอจบคลิปแค่นี้นะครับเจริญทองพี่น้องนะครับสวัสดีครับ